สวัสดีครับ วันอังคารที่ แปด เมษายน หกแปด นะครับ เรื่องของ Great Depression คงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละครับ เพราะทุกอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ใช้นั้นก็มาจากความคิดของปีเตอร์เนวาโรนั่นเอง เขาเป็นผู้เขียนทฤษฎี สาม ฉบับนั้น ตั้งแต่ความกลัวกับไชน่าและทรัมป์ก็เชื่อเขาใช้ทุกอย่างในเรื่องของสงครามการค้านี้ที่เก็บภาษีแบบ Reciprocal Tariff เกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า นั้นก็เก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ของทั่วโลก แล้วก็ในวันที่ เก้า นี้ Reciprocal Tariff นั้นจะเกิดขึ้น จีนเจอ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จีนก็ประกาศตอบโต้ด้วย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสั่งห้ามทุกอย่างที่จะส่งออก และไม่ให้จีนไปลงทุนในอเมริกาโดยเด็ดขาด โดยไม่มีกำหนด เหมือนกับที่ยุโรปและฝรั่งเศสที่ประกาศใช้ เห็นไหมครับ บริษัทใหญ่นั้นที่เป็นของประเทศใหญ่ๆ ก็ถูกกฎเกณฑ์ไม่ให้ไปลงทุนในสหรัฐอเมริกา นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทรัมป์ได้ประกาศใหม่ ถ้าจีนไม่ถอยออกไปจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับประเทศจีนในเรื่องของสงครามการค้า ชัดเจนแล้วครับ ดูสองยิ่งใหญ่สู้กันครับ อย่าเพิ่งลงทุนจะมีผลกระทบแน่จะเกิด Great Depression สมัยปี หนึ่งเก้าสองห้า หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใหม่ๆ และใน สองพันสามสิบ ที่โรเบิร์ต มอนโร ทฤษฎีเขาเขาเก็บภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับยุโรป เพื่อสกัดกั้น เข้าสินค้าในอเมริกาไม่ยอมรับอเมริกานั้นจะเจอภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิด Great Depression เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันเก้าร้อยสามสิบ คือเศรษฐกิจถดถอยอย่างยิ่งใหญ่ และเป็นก่อนที่จะขึ้นสู่สงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นี่คือปัญหาที่อเมริกากำลังก่อและจะเกิดขึ้นจริงๆทั่วโลกหรือไม่ เราตั้งสติก่อนเทรดแล้วครับ จากนี้เป็นต้นไป ดึงเมื่อมันมีเงินสดอยู่แล้ว เก็บรอไปก่อน หลังสงกรานต์ก็ได้ครับ ถึงแม้ตลาดหุ้นจะลงทั่วโลกและทุกคนตั้ง circuit break point ใหม่หมด แม้แต่ประเทศไทยนะครับ เราก็มีเปลี่ยนเรื่องไม่ให้ short sell และช่วงของการ trading จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับในหนึ่งอาทิตย์ก็คือสิ้นอาทิตย์นี้ แล้วหลังสงกรานต์มาว่ากันใหม่ เหมือนเกาหลีใต้ทุกคนเปลี่ยนหมดแล้วครับ กฎเกณฑ์ต่างๆ ในการ halt signal หรือ circuit break point short ทุกคนเปลี่ยนไปหมด อินโดนีเซีย แปด เหลือ ห้า เช่นเดียวกัน กลับมาดูให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไป เพราะการหุ้นตกต่ำนั้นมาจากภาษี และที่หุ้นลงหนักสุดแน่นอนครับ คือกลุ่ม Energy คือน้ำมัน แล้วก็กลุ่มของการส่งออกในเรื่องของ Semiconductor Chip Supply Chain เอ ไอ ทั้งหมดที่มีปัญหาและอุตสาหกรรมยานยนต์ทุกคนโดนหมด เพราะเป็นต้นคิดมาจากทฤษฎีของนักเศรษฐศาสตร์การเมืองฮาร์วาร์ดอย่างปีเตอร์เนวโดที่ทำเชื่อมาก เขาเคยโดนติดคุกในสมัยปี สองพันยี่สิบ ในการก่อม็อบ คัดค้านกับโจไบเดนในวันที่ หก มกรา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เกิดขึ้นนี่คือภาพมอนิเตอร์หุ้นฉะนั้นเป็นเพื่อนของโดนัลด์ทรัมป์ในการคบคิดทุกอย่างฉะนั้นไม่ต้องไปหรอกครับแม้แต่ประเทศไทยนะครับถ้าไม่มีอะไรเป็น miracle ข้อแลกเปลี่ยนเขาก็ไม่เจรจาเขาพูดออกมาแล้วแอดมินเพจของทำเนียบขาวฉะนั้นประเทศไทยมีอะไรไปต่อรองนั้นรอดูรัฐบาลแล้วกันแต่ทั่วโลกนะครับญี่ปุ่นก็ไปเจรจาทุกคนถึงบอกห้าสิบประเทศไปเจรจาทรัมป์ก็จะเจรจาด้วยและจะทำให้ตลาดหุ้นประเทศนั้นนั้น rebound กลับเหมือนกับที่ญี่ปุ่น rebound เพราะรัฐบาลจะไปเจรจาเกาหลีใต้นั้นก็ตั้ง fund ทั่วโลกนะครับกำลังตั้งกองทุน funding ขึ้นมาที่จะ support ของเศรษฐกิจหุ้นตัวเองเหมือนกับจีนจะ cut ดอกเบี้ยลงจะยิ่งทำให้เงินหยวนอ่อนและทำให้ดอลลาร์แข็งนี่คือสิ่งที่อเมริกาคงไม่ชอบมากแน่ๆเพราะการแทรกแซงค่าเงินนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับถึงว่าจากนี้ต้นไปตลาดหุ้นทั่วโลกเป็น abnormal situation เป็นเหตุการณ์ผิดปกติในเรื่องของภาษีที่เก็บแบบบ้าระห่ำของทรัมป์และข่มขู่คิดว่าจะเป็นผู้ชนะยิ่งใหญ่สุดท้ายไม่มีใครชนะหรอกครับแพ้ทั้งคู่แต่ที่จะแพ้ยับเยินถ้าจากการติดตามบทสรุปของเศรษฐกิจแล้วอเมริกาจะหนักที่สุดแน่นอนในอนาคตและชาวอเมริกันจะอยู่ได้หรือไม่อาจจะมีการเลือกตั้ง midterm หรือไม่อย่างที่เทรด คูดนะครับที่เป็นคู่แข่งโดนัลด์ทรัมป์เมื่อแปดปีก่อนได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่เห็นด้วยจะเห็นชัดเจนแล้วครับในพรรคเดียวกันหรือแม้แต่ต่างพรรคทุกคนออกมา สนับสนุนในการต่อต้านทรัมป์ภาพมอนิเตอร์จากนี้เป็นต้นไปครับอเมริกาจะเป็นอย่างไรเรามาตั้งสติดูให้ดีและตั้งสติในการเทรดเก็บเงินสดไว้ก่อนผมยังแนะนำในทางนี้เท่านั้นเองไม่ต้องเชื่อผมมากแต่ถ้ายังไงเราติดตามไปด้วยกันดูผมกดไลค์กดแชร์ให้ให้ผมต่อไปดูให้ดีนะครับ มีสติเก็บเงินสดเอาไว้หลังสงกรานต์เราก็มาว่ากันเพราะสงครามการค้านี้ยังไม่จบง่ายๆจะมีตาต่อตาตาต่อฟันมากยิ่งขึ้นสำหรับอเมริกาจะถูกโดดเดี่ยวโดยนโยบายของทรัมป์ที่ทีมที่ปรึกษาต้นคลิปก็คือปีเตอร์เนวาโรจากที่ติดตามความคิดเห็นทั้ง ซี เอ็น เอ็น Bloomberg ออกมาคือชัดเจนจากนี้เป็นต้นไปมาดูให้ดีนะครับแน่นอนครับสงครามการค้าการเคลื่อนย้ายเงินทุนนั้นจะไหลบ่าออกจากอเมริกันมากที่สุดเพราะแพงกว่ากันสี่เท่าค่าแรงและค่าใช้จ่ายต่างๆก็ยังแพงต่อเนื่องวัตถุดิบก็ต้องเอามาจากท้องถิ่นมาจากเอเชียอาเซียนทั้งหมดฉะนั้นอย่างที่ ด็อกเตอร์ของ มาเลเซียนะครับนายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมบอกอาเซียนรวมกันเป็นหนึ่ง หกร้อยแปดสิบล้านคนมากกว่าอเมริกาสองเท่าจะต่อกรกับอเมริกาได้แน่นี่คือภาพมอนิเตอร์อยู่ที่การรวมตัวของแต่ละภูมิศาสตร์การเมืองอเมริกาต้องการสกัดกั้นจีนเท่านั้นเองก็เป็นสงครามกับจีนต่อไปเราดูให้ดีนะครับจีนนั้นปั๊ม Oversupply นี่ออกมาเยอะมากกระจายไปทั่ว และลงทุนไปทั่วนะครับ ดูจากของยานยนต์นะครับ การผลิตภาคผลิตต่างๆ ชัดเจนครับ ต้นทุนของอเมริกา เจ็ดแสนเจ็ดสิบ เหรียญ ต่อ หนึ่งชั่วโมง แคนาดา สี่สิบ เหรียญ เม็กซิโก หก เหรียญ จีนถึงไปลงทุนในเม็กซิโกกับแคนาดา เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือภาพชัดเจนที่ผมดูข้อมูลมา การเปลี่ยนแปลงนั้นที่จะเปลี่ยนในทางดีขึ้นยากมาก ต้องลงมาเจรจาอย่างที่จีนกำลังไปทั่วโลก ไปทั้งยุโรป ไปทั้งอาเซียนที่กำลังจะมาในสิ้นเดือนนี้แน่นอนครับ คือเวียดนามเจอ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียเจอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปฟิลิปปินส์อะไรจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็มาดูกันต่อไป นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่สีจิ้นผิงกำลังเดินทางมา กลับมาดูให้ดีครับ ปลดล็อกผ่อนปลน เรามาตั้งสติ banking เฟดยังไงซะมีโอกาสลดดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ท่ามกลางวิกฤตทรัมป์ต้องการให้เฟดลดดอกเบี้ย และท่ามกลางกดเงินเฟ้อลงด้วยอะไรครับ raw material คือ energy energy ปีหน้าจะเหลือ ห้าสิบห้า เหรียญอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้ว ความต้องการของทรัมป์ ผ่อนปลนให้กับ รัสเซียส่งออกแก๊สและน้ำมัน แล้วก็ขุดเจาะน้ำมันที่阿拉斯ก้าชายขอบต่างๆของอเมริกาเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้คนอเมริกันใช้น้ำมันถูก และจะเก็บภาษี tariff นี่นะครับ มาคืนให้กับชนอเมริกันโดยการลดภาษี corporate tax จาก ยี่สิบเอ็ด เหลือ สิบห้า และ personal income tax ให้กับชนอเมริกันที่เป็นฐานเสียงของเขา นี่คือภาพความคิด ชัดเจนของปีเตอร์เนวเดอร์เหมือนกับ ประเทศต่างๆที่จะตกลงกันค้า ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องมาจ่าย ภาษีให้กับอเมริกาเป็นรายปี เพื่อลดภาษีทางการค้าลงที่อเมริกาจะยกเลิก นี่คือการข่มขู่ชัดเจน ถึงบอกไม่จบง่ายๆหรอกครับ เก็บเงินสดรอจังหวะ ซื้อกลุ่ม banking กลุ่มของชิป supply chain อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เป็นซัพพลายเออร์ในอนาคตจะเติบโตแกร่งฉะนั้นไม่แปลกใจที่แจ็คหม่าอาลีบาบากลับมา และจะสร้างจีนให้ยิ่งใหญ่ในเรื่องของ เอ ไอ ชิป เซมิคอนดักเตอร์ทั้งคอมพิวเตอร์ component ต่างๆ ควอนตัมที่จะเติบโตแกร่งจีนก็จะพัฒนาเร็วมากยิ่งกว่าอเมริกาแน่นอน เพราะกลับไปรวมศูนย์หนึ่งเดียวในอเมริกในประเทศจีนออกจากอเมริกากันหมด นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ ที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลมาเลือกให้ดีนะครับ กลุ่ม banking กลุ่มของ Healthcare ซึ่งทรัมป์ก็หาเสียงแต่ตอนก็ต่อต้านนะครับ แล้วบอกเป็นเดโมแครตผมฟังดูแล้วชัดเจนและขำนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์เขาจะทุ่ม Healthcare สิ่งที่เขาต่อต้านตลอด และให้กับชาวอเมริกัน ฉะนั้นกลุ่ม sector นี้จะเติบโตแกร่ง พร้อมๆกับกลุ่มของโรงไฟฟ้า และการผลิตภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ทุกอย่าง นี่คือจะเติบโตหลังจากนี้เป็นต้นไปใครจะมา ของ อันประธานาธิบดีคนต่อไปเท่านั้นหลังจากทรัมป์ก็จะเกิดปัญหากับประเทศอเมริกาได้แน่นอนฉะนั้นเลือกการลงทุนให้ดีนะครับ เก็บเงินสด ตั้งสติก่อนที่จะซื้อหุ้น เพราะยังไงซะ หุ้นจะ consolidate ไปอย่างนี้เรื่อยๆ จุด bottom อยู่ตรงไหนของหุ้น SET Index ไทยอาจจะหลุด พันหนึ่งร้อย จุดไปที่ พัน ยี่สิบ จุดถึง พันห้าสิบ จุดเป็นไปได้ opportunity ตรงนั้นก็คือเก็บ banking เก็บของกลุ่มโรงพยาบาล เก็บของกลุ่มโรงไฟฟ้า และกลุ่มของ Data Center Cloud Center แล้วก็กลุ่มของ เอ ไอ Chip Supply Chain Semiconductor ที่เป็น Supply Chain ในอนาคตทั้งนั้นมีโอกาสเติบโต เพราะทุกอย่างลงมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้ว ตั้งสติในการเก็บหุ้นให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปเลือกการลงทุน เติบโต rebound กลับหลังจากครึ่งปีหลังแน่ ดูให้ดีในครึ่งปีแรกนี้ ก็ต้องดูว่าสงครามการค้านี้จะจบอย่างไรเท่านั้นเอง อเมริกาจะบาดเจ็บอย่างไร ถึงได้ข่มขู่จีนจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นชัดเจนนะครับ เขากลัวจีน เราก็ตั้งสติในการเก็บพอร์ตให้ดี เพราะทุกคนจะ short equity ที่อเมริกาออกมาสู่ยุโรป จีน แล้วก็ emerging market แถบนี้แน่นอนที่มีโอกาสในครึ่งปีหลัง เฟดลดดอกเบี้ยแน่นอนในครึ่งปีหลัง อาจจะเร็วขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ ก็จะผลประโยชน์ให้กับกลุ่มของแน่นอนครับ สิบ นางฟ้าของจีน เทียบกับ เจ็ด นางฟ้าของอเมริกา นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์จะเติบโตแกร่งเพราะ demand สูงมากๆ เป็นต้นไปจากนี้ เลือกการลงทุนครับ ตัดสินใจให้ดีครับ สวัสดีครับ